ครูบาน้อยเตชปัญโญ วัดศรีดอนมูลพระเกจิชื่อดังแห่งภาคเหนือ เปิดเส้นทางแห่งศรัทธาประวัติครูบาน้อยเตชปัญโญ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเรื่องคาถาอาคม อยู่ยงคงกระพันและการรักษาผู้ป่วยด้วยยาสมุนไพรแห่งจังหวัดเชียงใหม่ เชื่อว่าหลายๆคนที่มีความศรัทธาในเรื่องของพระพุทธศาสนา คาถาอาคมคาถาเงินล้านย่อมเคยได้ยินชื่อของครูบาน้อย เตชปัญโญกันมาอย่างยาวนานแน่นอน พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดเชียงใหม่ มีชื่อเสียงเรื่องคาถาอาคมอยู่ยงคงกระพันและการรักษาผู้ป่วยด้วยยาสมุนไพร พระครูสิริสินสังวร ครูบาน้อยเตชปัญโญ มีนามเดิมว่าประสิทธิ์กองคำน้อย เป็นบุตรของคุณพ่อคำกองคำและคุณแม่ตาคำกองคำ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ แรมสี่ค่ำเดือนสาม ปีขานที่บ้านศรีดอนมูล ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสี่คน เมื่อแรกเกิดเด็กชายประสิทธิ์กองคำมีสายรกพันรอบตัว ซึ่งตามความเชื่อของครูโบราณในภาคเหนือได้เล่ากันมาว่า จะได้บวชเป็นพระสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปเด็กชายน้อย ชอบติดตามคุณแม่ตาคำไปทำบุญที่วัดในวันพระเสมอ เวลาพระเทศเด็กชายน้อยสำรวมกายวาจาใจตั้งใจฟังพระเทศอย่างใจจดใจจ่อ เมื่ออายุได้เจ็ดขวบคุณแม่ตาคำกองคำได้นำไปฝากเป็นเด็กวัดเพื่อเรียนหนังสือกับครูบ้าผัด พระครูใบดีกาผัดภูสิทธโม ณ วัดศรีดอนมูล ซึ่งในสมัยนั้นครูบ้าผัดเป็นพระที่มีความสามารถทางคาถาอาคม อยู่ยงคงกระพันและการรักษาผู้ป่วยด้วยยาสมุนไพร ชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดเชียงใหม่ เด็กชายน้อยได้รับการพร่ำสอนในเรื่องของธรรมะอักขระภาษาล้านนา ซึ่งเป็นภาษาที่รวบรวมคาถาอาคม ของคนล้านนาไว้จากครูบ้าผัด ซึ่งขณะที่เป็นเด็กวัด เด็กชายน้อยก็ยังศึกษาเล่าเรียนหนังสือตามหลักสูตร จนได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันจันทร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยมีพระครูอินทสธรรม ครูบาอินแก้ว วัดกูเสือ อำเภอสารภีเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากศึกษาเรื่องพระพุทธศาสนาอยู่นานเอนน้อย สอบได้นักธรรมชั้นตรีโทเอก ซึ่งขณะนั้นนับเป็นการศึกษา ชั้นสูงสุดในการเรียนของโรงเรียนนักธรรมวัดศรีดอนมูล ไปศึกษาต่อในระดับเรียนธรรม ณ สำนักเรียนวัดบุพารามอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ อายุพรรษาของท่านครบอุปสมบทพอดี จึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุณพระอุโบสถวัดพญาชมพู โดยมีพระครูพุทธาทิตยวงศ์ ครูบาอุ่นเรือน วัดป่าแคงเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่า เตชปัญโญ อันมีความหมายว่าผู้มีปัญญาเป็นเดช ครูบาน้อยสนใจในเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่เสมอ ทั้งศึกษาจากหลวงพ่อครูบาผัดและศึกษาจากหนังสือที่ผู้รู้ต่างๆ ในสมัยนั้นเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่โด่งดังในภาคเหนือ คือวัดพระพุทธบาทตากผ้าอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน โดยมีหลวงพ่อครูบาพรหมมาพรหมจักโก เป็นพระวิปัสสนาจารย์ผู้ถ่ายทอด จนถึงทุกวันนี้ครูบาน้อยก็ยังได้ยึดวัดปฏิบัติของครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นแบบอย่างเช่นกัน ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการครองตนครองตัวการเป็นพระนักพัฒนา การเข้านิโรธกรรมการฉันอาหารมังสวิรัติ เป็นต้น ครูบาน้อยมีพระอาจารย์ที่เป็นฆราวาสเพียงคนเดียวคือ พ่อครูสลากุงหมาบ้านดอยสะเก็ดอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้หนีหลบภัยมาจากเมืองเชียงตุงประเทศพม่า ท่านได้ถ่ายทอดวิชาโหราศาสตร์และตำราการปรุงยาสมุนไพรโบราณ ตามแบบไทยโบราณและแบบพม่า รวมทั้งการทำเครื่องรางของขลังทำเทียนชนิดต่าง ต่าง เพื่อใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาและใช้ในการสืบชะตาหรือสะเดาะเคราะห์ ปัจจุบันนี้ครูบาน้อยเตชปัญโญได้สืบสานวิชาความรู้ที่พระอาจารย์ทั้งเก้า ที่ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการประพรมน้ำมนต์การทำตะกรุด การทำเทียนสะเดาะเคราะห์เทียนสืบชะตา เทียนสีวลีการปลุกเสกการดูฤกษ์ยามต่างๆการปรุงยาสมุนไพรรวมทั้งสืบสานและรักษาประเพณีไทยโบราณ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งการทำเครื่องรางของขลังทำเทียนชนิดต่างๆเพื่อใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาและใช้ในการสืบชะตาหรือสะเดาะเคราะห์ วัดศรีดอนมูลมีพระครูสิริสินสังวรครูบาน้อยเตชปัญโญเป็นเจ้าอาวาส วัดศรีดอนมูลของเรามีแหล่งท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรม ทั้งงานศิลปวัฒนธรรมและพุทธศาสนาอาทิเช่น มหาวิหารบุญบารมีหลวงพ่อเพชรที่มีงานสลักดุลโลหะสีเงิน เป็นเรื่องราวของพุทธประวัติหนึ่งร้อยห้าสิบหกตอน ผนังด้านในมหาวิหารตกแต่งตามพระไตรภูมิพระร่วงและมีหลวงพ่อเพชร หน้าตักกว้างเก้าเมตรสูง สิบสองจุดห้าเก้า เมตรหล่อด้วยทองเหลืองและปิดทองคำเปลวแท้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในพระพุทธศาสนา บริเวณวัดยังตกแต่งภูมิทัศน์ด้วยสวนหย่อมน้ำตกลำธาร เหมาะสำหรับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและซึมซับความสงบ เป็นต้น วัดศรีดอนมูลวัดเก่าแก่คู่เมืองเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่ตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ มีชื่อเสียงในเรื่องการลงหน้าทองสายมูต่างพากันมาลงหน้าทอง ที่วัดแห่งนี้เพื่อเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม เสริมสิริมงคลแก่ชีวิตประสบความสำเร็จในทุกด้าน สำหรับชุดลงหน้าทองทางวัดมีให้เลือกสองชุดชุดเล็กห้าร้อยบาท ชุดใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในการทำพิธีลงหน้าทองจะแบ่งเป็นสองรอบ โดยแบ่งเป็นช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที และช่วงบ่ายเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ก่อนเริ่มพิธีจะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดให้คำแนะนำขั้นตอนการทำพิธี ลงหน้าทองอย่างละเอียดชุดเล็กห้าร้อยบาท ในชุดจะได้ทองคำเปลวสามแผ่น น้ำมันว่านไก่แดง ตะกรุดสาริกาเทียนศิวลีธูปมงคล พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนเทียนประจำวันเกิดและชุดใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในชุดจะได้ทองคำเปลวเก้าแผ่น น้ำมันว่านไก่แดง สร้อยคอตะกรุดสาริกา เทียนศิวลี ธูปมงคล พวงมาลัยดอกไม้ ธูปเทียน เทียนประจำวันเกิด